สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่ดราม่าโดดถีบคนใส่รองเท้าแตะ ชนาธิป สรงกระสินธ์ถึงกับต้องตั้งคำถามแบบนี้เลยนะครับ หลังจากที่กำลังเป็นที่ลุกลามอย่างหนักนะฮะแล้วก็เป็นดราม่าเกิดขึ้นในเมืองไทยของพวกเรานะครับกับเหตุการณ์ที่ช่อง YouTube ที่มีชื่อว่า Max อชิระนะครับเจ้าของช่อง Max Outstay นะครับได้ออกมาบอกว่าในยุคนี้แล้วอย่าใส่เลยรองเท้าแตะอย่าคิดแต่ความสบายของตัวเองคิดถึงความสบายตาของคนอื่นด้วย มองลงมาแล้วเห็นเล็บเท้าดำและพูดแนวตลกที่ไม่ตลกพร้อมแสดงสีหน้าสีตาขยะแขยงนะครับว่า ใส่ไปเลยครับอย่าให้ผมเจอนะผมจะใส่จอแดนแล้วเข้าไปถีบยอดหน้า ซึ่งก็เป็นช่อง YouTube ที่ทำขึ้นนะครับซึ่งมีกระแสณตอนนี้อย่างไรก็ตามนะครับเรื่องดังกล่าวนะฮะก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักเลยนะฮะในวงกว้าง ว่าไม่ควรนำทัศนคติของตัวเองมาตัดสินคนอื่นแบบนี้หรือว่าไปตัดสินว่าควรหรือไม่ควรกับรสนิยมการแต่งตัวของผู้อื่นก่อนที่ตัวยูทูบเบอร์รายดังกล่าวจะออกมาขอโทษแล้วนะครับพร้อมกับลบคลิปดังกล่าวไปแล้วแต่ว่าคนในวงการบันเทิงและอีกหลายๆคนและวงการต่างๆนะฮะแสดงความคิดเห็นที่ไม่พอใจกับการกระทำของยูทูบเบอร์คนนี้ถึงแม้เจ้าตัวจะออกมากล่าวขอโทษแล้วก็ตาม ขณะเดียวกันนะครับเจชนาธิป สรงกระสินธ์เพลย์เมคเกอร์ทีมชาติไทยที่ค้าแข้งอยู่กับสโมสรคอนโซเลซัปโปโรในศึกเจลีกของประเทศญี่ปุ่นก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นแบบตลกเช่นเดียวกันนะครับโดยมีการคอมเมนต์แซวในเพจหนึ่งว่า ผมจะโดนถีบหน้าปะครับเพื่อสื่อถึงคำพูดของแม็กซ์ที่บอกว่าใส่ไปเลยครับอย่าให้ผมเจอนะเพราะผมเจอผมจะใส่จอแดนแล้วเข้าไปถีบหน้า สำหรับคลิปดังกล่าวถูกนำไปแชร์ต่อบนโลก Twitter ยิ่งทำให้ดราม่าดังกล่าวร้อนแรงมากขึ้นกว่าเดิมเพราะมีการรีทวิตมากกว่า 50,000 ครั้งนะครับพร้อมกับวิพากษ์วิจารณ์กันดุเดือดเช่นทำไมเราต้องแต่งตัวเพื่อความสบายตาของคนอื่นล่ะ ถ้าเห็นคนอื่นแต่งตัวไม่ถูกใจ แล้วทุกข์ทรมานก็อย่าออกจากบ้านเลยนะครับ ซึ่งก็ได้ลบคลิปดังกล่าวไปแล้วนะครับเนื่องจากว่าโดนกระแสดราม่าหรือว่าเข้ามาต่อว่าในคลิปนั้นเยอะมากที่จริงแล้วนะฮะก็เป็นการทำคอนเทนต์ที่ไม่คิดให้ดีๆซะก่อนนะครับเอามาล้อเล่นกับสังคมไทยก็เลยโดนถล่มแบบนี้นะครับซึ่งล่าสุด เจชนาธิปของพวกเรานะครับก็ออกมาในแนวตลกนะครับ ก็พิมพ์บอกว่าผมจะโดนถีบหน้าปะครับ <laughs> ก็ฮากันทั้งแถบเลยนะโอ้ Official The Rabbit เปิดตัวแข้งใหม่รายแรกลุย ACL สโมสร BG ประทุมยูไนเต็ดนะครับก็ประกาศคว้าตัวชิดชนกชัยเสนสุรินทร์ดาวรุกลูกครึ่งไทยลาวจากนครราชสีมามาสด้า FC ร่วมทีมอย่างเป็นทางการแล้ว ซึ่งการเปิดตัวนักเตะใหม่คนแรกเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับสู้ศึก AFC Champions League ในปี 2021 รอบแบ่งกลุ่มนะครับที่จะเริ่มต้นขึ้นในช่วงเดือนมิถุนายนนี้รวมถึงการแข่งขันไทยลีกฤดูกาล 2021 ถึง 2022 โดยจะสวมเสื้อหมายเลข 20 ให้กับทาง The Rabbit โดยชิดชนกได้กล่าวว่าการย้ายมาเล่นให้กับทีมลีโอสเตเดียมว่ารู้สึกดีใจมากครับที่จะย้ายมาร่วมทีม BG ประทุมที่ผ่านมาผมทำงานหนักมาโดยตลอดเพื่อพิสูจน์ตัวเองขอขอบคุณสโมสร BG ประทุมที่เห็นความสามารถของผมและแสดงความชัดเจนที่ต้องการตัวผมไปร่วมทีมทำให้ผมได้ตัดสินใจไม่ยากในการย้ายทีมในครั้งนี้ผมรู้สึกสโมสรแห่งนี้แหละเป็นสโมสรที่ใหญ่มีความเป็นมืออาชีพมากดังนั้นการย้ายทีมครั้งนี้จึงเป็นอะไรที่ตื่นเต้นและประทับใจส่วนเป้าหมายของผมก็หวังว่าจะทำผลงานให้ดีที่สุดช่วยทีมให้ได้มากที่สุดและเฉพาะในเวที AFC Champions League ผมหวังจะได้สัมผัสรายการนี้เป็นครั้งแรก รวมถึงการคว้าแชมป์ไทยลีกครั้งแรกของผมกับ BG ประทุมให้ได้ครับ สำหรับชิดชนกชัยเสนสุรินทร์นะครับปัจจุบันอายุเพียงแค่26 ปีเท่านั้นซึ่งมีคุณพ่อเป็นชาวลาวและคุณแม่เป็นคนไทยนะครับ เกิดและเติบโตที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ก่อนจะย้ายมาเล่นฟุตบอลในเมืองไทยครั้งแรกกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดจากนั้นก็ได้ย้ายไปหลายสโมสรเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็น SCG เมืองทองยูไนเต็ด BEC เทโรศาสนะ PTT ระยองสุพรรณบุรี FC และล่าสุดมาอยู่กับนครราชสีมามาสด้า FC โดยทำไป10ประตูให้กับทัพสวัสดิ์แคทเมื่อซีซั่นที่ผ่านมาและก็เป็น BG ประทุมยูไนเต็ดจากการคว้าตัวมาร่วมทัพได้สำเร็จนะฮะ กระหึ่มยักษ์ไทยลีกจ่อคว้าเจดี้คานยุกร่วมทัพ หลังจากที่ฉลามชลชลบุรี FC สร้างความฮือฮาด้วยการคว้าตัวเดนิสมูริโลกองหน้ารองดาวซัลโวไทยลีกมาร่วมทัพ พร้อมกับเซ็นสัญญาเพิ่มนะฮะนั่นก็คือเรนาโตเคลิส ประกันหลังทีมชาติโครเอเชียจากสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดมายืนคุมในด้านหลังเพิ่มกับทีมอีก1ปีนะฮะ ซึ่งล่าสุดกระแสมาแรงมากของชลบุรี FC อีกแล้วโดยเดินหน้ารุกคืบคว้าตัวเจดี้คันยุกส์ดาวรุกเพลย์เมเกอร์ชาวอิสราเอลจากนครราชสีมามาสด้า FC มาเติมเกมรุกให้กับทีมในฤดูกาลหน้าและกำลังอยู่ในขั้นตอนการเจรจาคาดการณ์กันว่าจะได้ข้อสรุปเร็วนี้ซึ่งหากคันยุกย้ายสู่ทัพฉลามชลก็จะทำให้เขาได้ผนึกกำลังร่วมกับเดนิสมูริโลอีกครั้งโดยท่านคันยุกนะฮะถือเป็นตัวปั้นเกมและป้อนบอลให้กับเดนิสมูริโลจนกระทั่งคว้ารองดาวซัลโวได้ในที่สุดนะครับ ก็ชลบุรีปีนี้นะฮะน่ากลัวจริงๆหลังจากที่พลาดถ้วยช้างเอฟเอคัพไปอย่างน่าเจ็บปวดฉะนั้นนะครับปีนี้ก็เสริมทัพได้อย่างน่ากลัวนะฮะ เรียกได้ว่าจะกลับมาให้ได้โค้ชคนเดิมนะฮะนั่นก็คือมูรินโญ่เมืองไทยนั่นก็คือโค้ชเตี้ยนะฮะสะสมพบประเสริฐ ซิโก้ขออีก3แต้มการันตีพาฮองอัญญาลายเข้ารอบชิงแชมป์ลีกเวียดนาม ซิโก้ขออีก3แต้มนะครับการันตีฮองอัญญาลายติด1ใน6หลังผ่านฤดูกาลปกติเข้ารอบชิงแชมป์ลีกเวียดนาม ซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองกุนซือฮองอัญญาลายยังคงพาทีมโชว์ผลงานร้อนแรงด้วยการเฉือนชนะนำดิน 4-3 ในศึกวีลีกนัดที่ 9 ส่งผลให้ทีมยังคงเป็นจ่าฝูงด้วยการมี 22 แต้มนำหน้า เวียดเทลแชมป์เก่าอันดับที่ 2 อยู่ 3 คะแนนอย่างไรก็ตามนะครับสถานการณ์นี้ฮองอัญญาลายของโค้ชซิโก้ต้องการอีกอย่างน้อย 3 คะแนนจาก 4 เกมที่เหลือในรอบปกติเพื่อการันตีผ่านเข้ารอบแชมเปี้ยนชิพที่จะนำทีมอันดับ 1-6 จากการแข่งขัน 13 เกมแรกเข้าไปแข่งขันอีก 5 เกมเพื่อหาทีมแชมป์ต่อไปเนื่องจากปัจจุบันฮองอัญญาลายมีแต้มนำทีมอันดับ 7 อยู่ถึง 10 คะแนนสำหรับฮองอัญญาลายคว้าแชมป์ลีกสูงสุด ในปี 2004 หรือ 17 ปีที่แล้วและครั้งนี้เข้าใกล้กับการเป็นแชมป์มากที่สุดนะครับก็เลยเฮิมอีกแล้วพี่โก้ของพวกเรา เราปิดท้ายกันข่าวโค้ชพี่ซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองกันหน่อยนะครับ ซิโก้ชัวร์นำดินยอดนักสู้รับฮองอัญญาลายโชคดีที่เก็บ3แต้มได้ ก็ยังคงเหมือนเดิมน่ารักตลอดนะครับสำหรับโค้ชพี่ซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองออกมาทำเนื้อทำตนอีกแล้วโดยซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองกุนซือของฮองอัญญาลายออกมายอมรับหลังจบเกมที่เอาชนะนำดิน 4-3 ว่าทีมโชคดีได้3คะแนนจากเกมเมื่อวันที่ 12 เมษายนที่ผ่านมานะครับ โดยซิโก้เปิดเผยว่ามันเป็นเกมที่น่าทึ่งมากที่เราชนะที่คว้า3แต้มได้ผมบอกผู้เล่นว่าอย่าคิดว่าจะสู้กับนำนินแม้เราจะนำ 3-0 ผมก็ไม่ได้หัวเราะผมดูเกมที่เขาเล่น ในเกมพบกับบินเยือนแม้ว่าจะโดนนำไป 3-0 แต่พวกเขาก็ยังไม่ยอมแพ้นำดินเป็นทีมที่แข็งแกร่งการแพ้บินยอง 3-4 พวกเขาก็พิสูจน์ให้เห็นมาแล้วฮองอัญญาลายต้องฝึกซ้อมให้หนักมากขึ้นเพื่อไม่ให้แพ้ในเกมการแข่งขันนอกจากนี้เรายังมีผู้เล่น10คนที่สามารถทำประตูได้ในสนามไม่ใช่แค่วันตวนหรือของเฟืองเท่านั้นหลังจากฝึกซ้อมผมก็ฝึกซ้อมอีกหลายช็อตเพื่อปรับปรุงในการจบสกอร์ สำหรับโปรแกรมนัดต่อไปนะฮะของฮองอัญญาลายจะเปิดบ้านทำศึกวีลีกพบกับฮานอย FC นะฮะในวันอาทิตย์ที่ 18 เมษายนตามเวลาประเทศไทยก็คือ 5 โมงแลงบ้านเราเหมือนเดิมนะฮะโอ้โหตอนนี้ก็ fever นะครับเป็นความน่ารักของพี่โก้เหมือนเดิมนะฮะโอ้โหทำเนื้อทำตนนะครับตอนนี้ fever จริงๆเรียกได้ว่าทำอะไรเนี่ยก็ดังไปหมดเลยนะฮะขนาดตัวผมเองนะทำคลิปเกี่ยวกับพี่ซิโก้เนี่ยโอ้โหคนดูอย่างล้นหลามจริงๆนะฮะเรียกได้ว่าทำให้ช่องผมดังได้ก็เพราะพี่ซิโก้แหละฮะขอขอบคุณพี่ซิโก้จริงๆนะฮะโอ้โห นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยนะครับของวันนี้นะฮะซึ่งเป็นรอบเย็นของที่ 13 เมษายนนะครับกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารวงการฟุตบอลไทยและพี่ซิโก้